เดี๋ยวผมขอเรียนให้ทราบอย่างนี้ก่อนคือ 9 เมษายนปีที่แล้วนะครับเราประกาศ เป้าหมายไว้ว่าเราจะทำให้ได้ 10,000 ล้านวิวที่เราประกาศ 10,000 ล้านวิวเนี่ยเพราะว่าปีก่อนหน้านั้นเนี่ยเราทำได้ 8,400 ล้านวิวนะครับ จากการดูข่าวจากทุกแพลตฟอร์ม นะครับ เราก็เลยประกาศเป็น 10,000 ล้านวิวแต่พอ ปีนี้ ตั้งแต่ 9 เมษายนจนถึงวันนี้เนี่ยเรามียอดวิวรวมจริงๆแล้วมันมากกว่าเป้าหมายถึง 3 เท่าตัวนะครับคือ 34,000 ล้านวิวตั้งแต่ก่อนเราประกาศ 10,000 ล้านวิวเนี่ยเราปรับคอนเซ็ปต์ในการทำงาน ผลิตคอนเทนต์ของเรานะครับได้เราใช้สามหลักง่ายๆเลยคือ เรา เสิร์ฟคอนเทนต์ให้ตรงกับกลุ่มผู้อ่าน นะครับอันนี้คือหลักแรกหลักที่2เลยคือเราเสิร์ฟคอนเทนต์ให้ตรงกับแพลตฟอร์ม นะครับแล้วก็หลักที่3ที่สำคัญเลยเราทำคอนเทนต์ให้เหมาะกับ device หรืออุปกรณ์ ของ user ที่ดูสื่อของเรานะครับเราใช้3หลักเนี่ยในการทำยกตัวอย่างเรื่องวิดีโอ เราทำวิดีโอ3แบบเราทำวิดีโอขนาดสั้น1นาทีถึง2นาทีเนี่ย ใน template ที่เป็นจัตุรัส เสิร์ฟใน TikTok Reels แล้วก็ Shorts ของ YouTube นะครับ เราทำวิดีโอขนาดกลาง2 3นาทีถึง7นาทีเนี่ย เสิร์ฟใน Facebook นะครับแล้วก็เราทำ long form วิดีโอ7นาทีจนถึง1ชั่วโมงเนี่ยเสิร์ฟใน YouTube เรามองว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคนจะดูเราไม่ดูเราเนี่ยมันอยู่ที่พฤติกรรมของคนดู มากกว่าที่เราจะเอาอะไรไปเสิร์ฟให้เขาดูนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าหรือจะมีอีกอย่างหนึ่งคือเทรนชอบตอนนี้ชอบ story เราก็ทำข่าวใน story เลยนะครับเทรนตอนนี้เป็น Messenger เราก็ส่งข่าวเข้าไปใน Messenger ใน Channel ของเขาเลยนะครับเราเกาะไปกับเทรนตลอดเวลาและนี่คือหนึ่งที่ทำให้ยอดวิวเราสูงขึ้นจากการคอนเซ็ปต์การทำงานของเรานะครับแทบจะรวมว่าเราเป็นจักรวาลข่าวของเมืองไทยแล้วเรามีที่รวมที่มันหลากหลายจริงๆนะครับแล้วก็ที่สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ
อา ครับผม ครับ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเน้นทำคอนเทนต์ที่เป็น evergreen content มากขึ้นมากๆเลย
ครับผม
evergreen content เนี่ยคือคอนเทนต์ที่ดูเมื่อไหร่ก็ได้คอนเทนต์ที่เราทำในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นตัวเพิ่มทวีคูณยอดคนดูของเราเลย นะครับ
อ๋อ
อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆ แล้วก็ คอนเทนต์ที่เป็น evergreen ของเราเนี่ยจะเน้นเรื่อง knowledge การให้ความรู้ innovation นะครับหรือ fact check การสรุปการทำ recap wrap up ของข่าวสดเนี่ยจะเป็นคอนเทนต์ที่มีคนดูเยอะมาก อันนี้คือความหลากหลายของคอนเทนต์และคอนเทนต์ที่มีคุณภาพครับผม
อ๋อครับผม
แล้วก็สิ่งสุดท้าย
สิ่งสุดท้าย
นะครับเราใช้ AI เข้ามา ในการทำข่าว คือ AI เนี่ย คนก็อาจจะมองว่ามันอาจจะมาแทนที่การทำงานของคนมาแย่งงานคนนั่นแหละ
ครับผม
แต่จริงๆแล้วทีมข่าวของเราเนี่ยใช้ AI เป็นผู้ช่วยในการทำงานนะครับ
อ๋อ
ลดขั้นตอนลด process ต่างๆ ในการทำงาน จากเดิมที่เราเคยทำคอนเทนต์ได้วันละ 200 พอเราใช้ AI เข้ามาช่วยเนี่ยเราเพิ่มคอนเทนต์เป็นวันละ 300 ได้ ช่วย แก้อุปสรรคต่างๆ ในการทำงานของเรานะครับ ตอนนี้เรามีวิดีโอที่ผลิตอยู่วันหนึ่ง30 วิดีโอขึ้นไปนะครับ
ครับ
มีคอนเทนต์ ที่ใช้ ที่อัปโหลดในระบบของเราเนี่ย300 กว่านะครับ ส่วนหนึ่ง 30%มาจาก AI ที่เข้ามาช่วย
ครับผม
นะครับ แล้วก็เนี่ยทั้ง 4 อย่างที่บอกเนี่ยแหละมันคือตัวแปรที่ทำให้ยอดวิวของเราเพิ่มจาก เป้าหมายหมื่นล้านวิวเป็น 34,000 ล้านวิวครับ ฉะนั้นเป้าหมายของปีนี้เราก็คงไม่เอาแค่ 30,000 ล้าน เราก็ตั้งเป้าไว้ว่าเราจะได้ถึง 60,000 ล้านวิว ในปีหน้านะครับ คือ 1 เท่าตัว แล้วก็ ที่สำคัญคือเป้าหมายในปีหน้าเราจะผลิตคอนเทนต์ที่มีคุณภาพที่เป็น evergreen มากขึ้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยแพลตฟอร์มของเราที่เราบอกเราเป็น streaming channel ที่ใหญ่เนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นไปอีก เรามีเป้าที่เราจะตั้งยอดผู้ติดตามให้ได้ถึง 40 ล้านในปีหน้านะครับ คือเพิ่มมา 5-7 ล้านในปีหน้าครับ อันนี้คือสิ่งที่เป้าหมายที่ทีมงานเราตั้งไว้
เราเนี่ยขอสนับสนุน คนที่เป็นครีเอเตอร์อินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายนะคะให้มีพื้นที่บนแพลตฟอร์มของเรา ซึ่ง ในปีนี้เราก็จะมีรายการใหม่อย่างเช่น รายการ Influencite นะคะก็จะพาไปรู้จักกับคอนเทนต์ครีเอเตอร์อินฟลูเอนเซอร์สาขาต่างๆ เพื่อที่จะรู้ว่าเขามีแรงบันดาลใจในการทำคอนเทนต์ยังไง มีวิธีคิดยังไง มี conceptual thinking ยังไงในแต่ละคลิป เพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจส่งต่อให้กับคนที่อยากเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ต่อไปในอนาคตนะคะ แล้วก็ช่องใหม่ของเราก็คือช่อง TikTok ข่าวสด Area นะคะ ก็จะเป็น ช่องที่เป็นคอนเทนต์บันเทิงเชิงสร้างสรรค์ ก็จะมีน้องๆทีมรุ่นใหม่ของเรามาช่วยกันคิดช่วยกันทำเพื่อที่จะพัฒนาให้ข่าวสดเนี่ยมีสื่อในเชิงสร้างสรรค์เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ
นะครับ
แล้วก็ในช่วงปลายปีในช่วงเดือนกันยานะคะ ข่าวสดเนี่ยได้ผนึกกำลังกับฟีดซึ่งเป็นสื่อบันเทิงของเครือมติชนนะคะ ก็เราจะมอบรางวัลในงานข่าวสดฟีด X ข่าวสด Award นะคะ โดยรางวัลนี้จะเป็นรางวัลที่มอบให้กับคนบันเทิงในสาขาต่างๆ อยู่แล้วนะคะ แต่ที่เพิ่มเติมมาก็คือเราจะขอมอบรางวัลเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอินฟลูเอนเซอร์ content creator และแบรนด์ต่างๆ ด้วยนะคะ เพื่อจะส่งต่อแรงบันดาลใจนี้ให้ทุกคนอยากจะ สร้างแต่คอนเทนต์ที่สร้างสรรค์ขึ้นมาในสังคมนี้ก็อยากจะฝากให้ทุกคนช่วยติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ งานใหม่ ๆ ของเราที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยค่ะ
ย้อนกลับไปประมาณ 4-5 ปีนะคะก็เมาแล้วก็อุ้มหมากลับบ้านนะคะอันนั้นก็คือจุดเริ่มต้นของบูมค่ะจากการเป็นจากคนที่ไม่ได้มีตัวตนในโลกออนไลน์เลยค่ะ
อ่า ครับผม
แล้วก็หลังจากนั้นนะคะพอเราอะค่ะมีผู้ติดตามนะคะของบูมเนี่ยใช้คำว่าข้ามคืนได้เลยค่ะ จากไม่มีผู้ติดตามเลย ข้ามคืนมาเป็นแสนอะไรอย่างเงี้ยค่ะปัจจุบันก็เป็นล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนนั้นก็ยังงงๆอยู่ค่ะ
ครับ ครับ
แต่ว่าสิ่งที่บูมทำมาตลอดตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ค่ะ คือความจริงใจ เอาตรงๆนะบูมอ่ะมีไอดอลของบูมก็คือทางเพจของข่าวสดนี่แหละค่ะ
ครับผม
ทางทีมข่าวสดเนี่ยคือบูมรู้สึกว่าทางข่าวสดอะค่ะเขาเป็นอะไรที่หนึ่งคือตรงไปตรงมาสองบูมรู้สึกว่าเขาแฟร์กับทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นข่าวอะไรเขาแฟร์ทั้งผู้ถูกกระทำและโดนกระทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะบูมก็ยึดตรงนี้มาเป็นไอดอลของบูมเหมือนกัน จริงๆคอนเทนต์คนเราอะค่ะมันไม่เหมือนกัน แต่แค่เราจะแสดงออกมายังไง โพสต์ยังไง จริง ๆ ตอนนี้ค่ะ การโพสต์การอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันคือรายได้ มันสามารถทำเงินได้เลยนะคะ เงินอยู่อากาศหมดเลย
อืม ครับ
มันก็อยู่ที่ตัวเราแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ การที่เราจะเป็นครีเอเตอร์ที่รู้สึกว่าเป็นครีเอเตอร์ที่คุณภาพ หรือเป็นครีเอเตอร์ที่รู้สึกว่ามองแล้วไม่น่าเบื่อคือเป็นตัวเองค่ะทุกคน
เป็นตัวเองเลย
ถ้าใครที่อยากจะเป็นครีเอเตอร์นะคะ ลองมาทบทวนตัวเองแล้วว่าเฮ้ยเราชอบอะไร เราชอบกินบูมแนะนำไปสายกิน เราชอบเที่ยว
ครับ
เราไปสายเที่ยว
ครับ
เราชอบถ่ายรูป เราลองไปสายถ่ายรูป
ครับผม
คือเอาอะไรก็ได้ที่ตัวเองถนัดค่ะทำดูค่ะ อย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ถ้ายังไม่ได้ลองนะคะ ลองดูค่ะ
หนึ่งสิ่งที่หลายครีเอเตอร์ต้องเจอผมเชื่อว่าต้องเจอทุกคนเจออย่างแน่นอนก็คือคอมเมนต์ ในเชิงลบบ้างก็ดีหรือดราม่ามากก็ดีนะครับพี่ภูมิฮะ
ก็เจอมาตลอดนะ
เจอมาตลอดนะ
บูมเจอมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
<laughs> มีวิธีรับมือยังไงอ่ะ
วิธีของบูมนะคะบูมก็จะเป็นคนที่จริง ๆ แล้วค่ะ คนที่คอมเมนต์เราเนี่ยคือบูมอยากจะให้มองเป็นเศษ1/10นะคะ คนไม่ชอบเราคือเป็นเรื่องปกติค่ะ ไม่ว่าจะอาชีพหน้าที่การงานอันไหนอะค่ะ มันไม่ได้มีคนชอบเรา100%แล้วก็รักเรา100%อะไรอย่างเงี้ยค่ะคอนเทนต์นี้มันเอ็นเอียงไปกับดราม่าเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กลับมาทบทวนตัวเอง แล้วก็พิจารณาตัวเอง แล้วก็ไม่ทำให้มันเกิดคอมเมนต์คอนเทนต์ที่รู้สึกว่าเป็นกระแสไม่ดีต่อค่ะ
พี่มองอีกแบบหนึ่งคือความคิดสร้างสรรค์ของพี่อะมันเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป ให้มันค่อยๆซึมอย่างที่คุณบูมบอกอะตัวตนของเราอะ มันอยู่ในนั้นอยู่แล้ว แต่ว่าเราแบบทำแบบค่อยเป็นค่อยไปช้าๆ ทีละนิดทีละนิดทีละนิดแล้วแบบสั่งสม แต่ความคิดสร้างสรรค์มันจะอยู่ในตัวเรา คือบางคนมันเหนื่อยกับความคิดสร้างสรรค์มากนะคือแบบอู้จะเดี๋ยวต้องใหม่ต้องสดต้องอะไรอย่างเงี้ย สำหรับพี่พี่ว่ามันไม่จำเป็นต้องขนาดนั้น อะไรใหม่อ่ะแต่เรานำเสนอแบบนิ่งๆอ่ะ มันจะรู้สึกเรียบง่ายแล้วก็อยู่ได้นาน มันจะไม่พี่จะไม่ตามเทรนด์นะ พี่เป็นคนไม่ตามเทรนด์เพราะถ้าเทรนด์มันมา นั่นหมายความว่ามันช้าไปแล้ว คือมันมีเทรนด์แล้วอ่ะเราเข้าไปนั่นคือเราช้าแล้วนะ ถ้าเราจะนำเทรนด์เราต้องค่อยๆไปเดี๋ยวมันถ้ามันเป็นเทรนด์เนี่ยมันเป็นเอง
ด้วยความที่เราเป็นผู้สื่อข่าวเนี่ยเราจะมีโอกาสได้ลงพื้นที่ไปในที่ที่เกิดเหตุเลย แล้วก็ไปเจอไปจับข่าวมา แล้วก็เอามารายงานให้กับคุณผู้ชมได้ฟัง แต่ว่าในรูปแบบนั้นเนี่ยเราจะมีความจริงจัง ภาพลักษณ์ของเราก็จะดูเป็นคนที่น่าดูน่าเชื่อถือ ภาพลักษณ์เราก็จะดูแบบดูจริงจังไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าทีนี้เนี่ยพอเรามาเป็น New Creator เหมือนที่บูมบอกว่าเนี่ยเราเป็นนักข่าวทำไมไม่ลองแชร์เบื้องหลังให้ทุกคนดูล่ะว่ากว่าที่เราจะได้ข่าวมาเนี่ยบางทีข่าว1นาทีเรารอประมาณแบบ8ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เพื่อนก็เลยแนะนำว่าให้ลองทำเบื้องหลังดู แล้วก็เอามาย่อยข่าวให้มันเป็นภาษาที่หลายคนเข้าใจได้ง่าย
ครับ
เราก็เลยเอามาปรับกันนิดหน่อยค่ะ
อืม ครับผม
ก็เลยไปได้ด้วยดี นัทรู้สึกว่าทั้งสองอย่างการเป็นผู้สื่อข่าวกับ New Creator มันสามารถทำไปพร้อมกันได้ เพราะว่ากิจวัตรประจำวันของเราก็คือการทำข่าวในทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในช่วงที่ระหว่างรอเนี่ยเราก็เอาปรับตัวเองจากผู้สื่อข่าวมาเป็น New Creator เสร็จปุ๊บแล้วก็กลับไปเป็นผู้สื่อข่าวใหม่ เลิกงานแล้วก็เป็น Creator สลับกันไปมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่นัทรู้สึกว่าได้ข้อดีจาก2อาชีพนี้ก็คือเราสามารถที่จะเข้าถึงคนที่ต้องการความช่วยเหลือได้แบบรวดเร็วแล้วก็ง่ายมากขึ้น เขาก็จะทักมาในช่องทางส่วนตัว มันก็ทำให้เราสามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือเขาได้ง่ายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องบอกว่าประเทศไทยกับจีนเนี่ยก็คือเป็นสองชาติที่มีความสัมพันธ์กัน ยาวนานนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันทั้งในระดับของประชาชนในระดับของรัฐบาลเองอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วปีนี้นะครับ2568 ก็เป็น อีกหนึ่งปีทองของสองชาตินะครับเพราะว่าเป็นปีที่จะครบรอบ 50 ปีแห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยจีนนะครับข่าวสดก็ตอบรับกับ วาระพิเศษนี้นะครับด้วยการเปิดตัวแพลตฟอร์ม ข่าวภาษาจีนนะครับก็คือข่าวสด Chinese นะครับที่จะ
Khaosod Chinese
Khaosod Chinese ครับที่จะทำหน้าที่เป็นเหมือนสะพานเชื่อมระหว่าง ประชาชนทั้งสองประเทศนั่นเองเข้าไปในเว็บไซต์ได้เลย
เข้าไปในเว็บไซต์ได้เลย
ก็คือจะมี section ข่าวสด Chinese
ครับผม
นอกจากนี้เราก็ยังมี ขยายไปหาผู้อ่านในประเทศจีนเองนะครับก็คือโซเชียลมีเดียของจีนเนี่ยเราครบเลยทั้ง
ครับผม เว่ยปัว
เว่ยป๋อ
เว่ยปัวนะครับ
เว่ยปัวครับเสี่ยวหงชู
จงชู
แล้วก็ WeChat
นะครับ WeChat นะครับหรือว่าเวชินภาษาจีนนั่นเองนะครับก็คือทุกแพลตฟอร์มเลยเหรอฮะ
ใช่ ทุกแพลตฟอร์มครบครับจริงๆคนที่ใช้งานภาษาจีนเนี่ย ทั่วโลกเนี่ยมีมากกว่า 1,400 ล้านคน
อ๋อ
ทั่วโลกแล้วก็ในจำนวนนี้เนี่ยมีทั้ง นักลงทุนนักท่องเที่ยวนะครับนักเรียนหรือว่าแม้กระทั่งแฟนๆที่ติดตามซีรีส์ไทย พวกทุกเหล่านี้ครับล้วนสนใจประเทศไทยและอยากรู้ประเทศไทยในมุมมองใหม่ๆยังไม่รวมไปถึง นักท่องเที่ยวอะไรที่จะเข้ามาในเมืองไทยพวกนั้น
ครับ
ทุกอย่างนี้คือทำให้กลายเป็นข่าวสด
ครับผม
Chinese นั่นเอง
ค่ะถูกต้องนะคะ ปีนี้ค่ะ เส้นทางเศรษฐีและเทคโนโลยีชาวบ้านนะคะ เรามีเนื้อหาที่ครอบคลุมคอนเทนต์ใน ที่ช่วยในการประกอบการของธุรกิจของคนยุคใหม่ค่ะ ตอบโจทย์กับการทำธุรกิจสมัยใหม่ ทั้งในเรื่องของเกษตร และในเรื่องของ SME ค่ะ จริงๆ เนื้อหาเนี่ยนะคะเราครอบคลุมตั้งแต่ทั้งเรื่องแนวทางแรงบันดาลใจ แนวคิดกูรู แล้วก็กลยุทธ์จากผู้ประกอบการค่ะ แม้แต่เทคนิคเกษตรนะคะ ก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นกันค่ะ ปีนี้เราให้ความสำคัญกับเรื่อง Content Marketing การทำ branding content กับผู้ประกอบการทั้งฝั่ง SME และฝั่งเกษตรค่ะ พี่ๆเกษตรกรปกติแล้วอาจจะเป็นแค่ฝั่งเกษตรกร แต่ว่าเราสามารถพัฒนาต่อยอดเกษตรกรให้เป็นผู้ประกอบการสายเกษตรได้ การใช้ข้อมูลการใช้ Data มาประกอบกับบทความนะคะ เพื่อมีการส่วนช่วยให้พี่ๆทาง SME และผู้ประกอบการนะคะฝ่ายเกษตรเนี่ยจะช่วยดำเนินกิจการได้ในอนาคตอย่างปลอดภัยแล้วก็ยั่งยืนมากขึ้นค่ะ การเข้ามาอยู่ในบ้านใหญ่อย่างข่าวสดนะคะข่าวสดมีข้อดีตรงที่เขาเป็นกลุ่มที่แมสเส้นทางเศรษฐีและเทคโนโลยีชาวบ้านนะคะ เราจะสามารถเพิ่มกลุ่มเพิ่มฐานกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็ผนึกกำลังอย่างเข้มแข็งขึ้นค่ะ เพื่อที่จะสร้างกลุ่มชุมชนทั้งฝั่งออนไลน์และ on ground ในสามารถ ส่งต่อกิจกรรมภายในอนาคตได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ
ครับผม
ต้องฝากติดตามเส้นทางเศรษฐีแล้วก็เทคโนโลยีชาวบ้านด้วยนะคะ